ยุคสมัยนี้นะครับเป็นยุคที่ผู้คนทั่วโลกเนี่ยโหยหาความยุติธรรมนะนี่คือรูปของเทพีแห่งความยุติธรรมนะครับนะทั่วโลกกำลังโหยหาความยุติธรรม เราทราบได้อย่างไรครับก็ทราบมาจากนะการออกไปชุมนุมประท้วงที่เกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะไม่ว่าจะเป็นในยุโรปนะครับแล้วก็ในหลายภาคส่วนทั่วโลกโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องนะซึ่งมันเกิดปัญหาข้าวของแพงนะเงินด้อยค่าลงนะครับแล้วทางรัฐบาลประเทศต่างๆเนี่ยนะไม่สามารถดูแลนะปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้นะทำให้เกิดคนจนมากขึ้นนะคนหิวนะคนโหยนะมากขึ้นนะครับ สภาวะของหนี้สินเนี่ยเพิ่มขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะเพราะฉะนั้นผู้คนอาจจะรู้สึกถึงความไม่ยุติธรรมหรือไม่ประการใดนะครับรวมถึงอาจจะมองเห็นนะรัฐบาลของตัวเองนะครับนะกลุ่มชนชั้นนำของตัวเองเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่นะครับทำไมไม่เห็นประชาชนถึงความยากลำบากทางเศรษฐกิจปากท้องนะครับถึงเรื่องของข้าวของแพงถึงเรื่องของเงินเฟ้อนะที่พุ่งมากมายนะครับมันประชาชนจำนวนไม่น้อยเนี่ยซึ่งอยู่ในหลายภาคส่วนทั่วโลกนะครับนะโดยเฉพาะอย่างประเทศใหญ่ๆนะในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วนะอย่างในสหภาพยุโรปเนี่ยผู้คนก็มาเรียกร้องขอขึ้นค่าแรงนะครับขอขึ้นเงินเดือนอะไรต่างๆนานานะเป็นเพราะว่าเงินมันไม่พอใช้นั่นเองนะข้าวของอาหารการกินอะไรต่างๆเนี่ยมันขึ้นราคานะค่าเช่า บ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยมันขึ้นราคานะครับนะก็ออกมาประท้วงกันนะบางส่วนก็มีการแสดงให้เห็นถึงปัญหาช่องว่างความเหลื่อมล้ำนะระหว่างชนชั้นบนอิลิทชนชั้นกลางชนชั้นล่างนะครับว่าประชาชนส่วนใหญ่ของโลกใบนี้คือชนชั้นกลางชนชั้นล่างเนี่ยเดือดร้อนอย่างไรนั่นเองนะก็มีการเรียกร้องกันอย่างต่อเนื่องนะครับนับตั้งแต่วิกฤตโควิด -19 เนี่ยนะครับเกิดขึ้นในช่วงต้นปี 2020 นะครับแล้วก็ค่อยซาลงไปเนี่ยนะเศรษฐกิจนะครับก็เกิดปัญหาใหม่ขึ้นมาคือเงินเฟ้อที่พุ่งสูงในรอบ 40 ปีทีเดียวนะและตามมาด้วยข้าวของแพงนะครับทำให้เงินในกระเป๋าของประชาชนเนี่ยไม่พอเนี่ยที่จะจับจ่ายใช้สอยรวมถึงปัญหาหนี้สินที่มันพอกพูนเยอะอยู่แล้วนะแล้วมาขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายจากบรรดาธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกอีกนะครับทำให้ ปัญหาหนี้สินของประชาชนนี้เดือดร้อนหนักเข้าไปใหญ่นะค่าเงินก็ด้อยค่าความสามารถในการจ่ายชำระหนี้ก็น้อยลงนะครับรวมถึงในบางประเทศก็มีการล็อกดาวน์อีกนะครับทำให้ประชาชนนะไม่พอใจนะครับก็ขึ้นอยู่ว่า สิ่งต่างๆที่ประชาชนแสดงออกมานะถึงความรู้สึกที่ไม่ยุติธรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะรัฐบาลประเทศนั้นๆเนี่ยแก้ไขปัญหาหรือไม่อย่างไรนะครับบางประเทศก็แก้ไขปัญหาได้ผู้คนก็กลับไปนะสู่สภาวะการทำหากินบางประเทศก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ผู้คนก็ออกมาชุมนุมประท้วงกันนะบ่อยๆให้เห็นบ่อยๆนะครับนะทุกสัปดาห์เนี่ยผมติดตามข่าวไปทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะในประเทศในยุโรปเนี่ยซึ่งกำลังติดพันเรื่องของสงคราม นะครับช่วยเหลือยูเครนนะซึ่งสู้กับรัสเซียอยู่เนี่ยนะครับก็เห็นว่ามีการชุมนุมประท้วงอยู่ทุกสัปดาห์เลยนะรวมถึงปัญหาที่หลายคนอาจคาดคิดไม่ถึงปัญหามลพิษนะครับปัญหาฝุ่น PM 2.5 เนี่ยซึ่งถ้าเราดูจากแผนที่โลกนะจะเห็นว่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยเกิดเยอะทั่วโลกแต่ว่ามาจากสาเหตุอะไรผมก็เชื่อว่าปัญหามาจากเรื่องเศรษฐกิจปากท้องนี่แหละ การเผาไหม้ของฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมาจาก 3-4 เหตุผลหนึ่งก็คือบรรดาเกษตรกรเนี่ยเขาต้องเผาที่ดินเตรียมการเพาะปลูกนะครับมันความยากจนทำไมเขาจำเป็นต้องใช้วิธีนี้ถูกที่สุดโรงงานต่างๆที่ผลิตสิ่งของใช้พลังงานถูกนะใช้พวกถ่านหินผลิตไฟฟ้าเนี่ยก็อยากทำให้เกิดฝุ่น PM 2.5 นะครับหรือว่าเรื่องของการเผาไหม้ของรถยนต์เก่าๆที่ใช้เชื้อเพลิง เราจะเห็นฝุ่น PM 2.5 เต็มไปหมดเลยนะฮะในแผนที่โลกเนี่ย นะคุณภาพ ดีกับคุณภาพไม่ดีฝุ่น PM 2.5 เนี่ยพอๆกัน มาดูที่บ้านเราก็ไม่แตกต่าง นะในช่วงประมาณ1เดือนที่ผ่านมาฝุ่น PM 2.5 นี่เยอะแยะไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยสิ่งนี้สอนให้เห็นจากธรรมชาตินะครับนะเขาเรียกว่าธรรมชาติทวงหาความยุติธรรมก็ไม่ผิดนะครับมันความยุติธรรมเนี่ยไม่ใช่ถูกตราไว้ในกฎหมายเท่านั้นนะครับกฎแห่งกรรมกฎแห่งการกระทำก็มีความยุติธรรมเสมอนะเพราะฉะนั้น ชนชั้นนำชนชั้นปกครองนี่ต้องพินิจพิจารณาดีๆนะครับนะเพราะว่าความหิวโหยนะความยากจนนะครับคนที่ไม่มีทางเลือกเนี่ยนะกฎหมายจะไปบังคับคนเหล่านี้ไม่ได้นะครับก็จะยิ่งกระพือความโกรธนะก็กระตุ้นการลุกฮือการชุมนุมประท้วงให้มากขึ้นมากขึ้นในอนาคตนั่นเองนะครับต้องเร่งแก้ไขปัญหาความยากจนปัญหาช่องว่างความเหลื่อมล้ำระหว่างชนชั้นให้หายไปต้องมีการกระจายความมั่งคั่งให้สม่ำเสมอ แล้วเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนะครับด้วยแนวเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจโลกนะครับให้มีความเติบโตแบบยั่งยืนนั่นเองจะเป็นคำตอบของความยุติธรรมที่สุดนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ